วันนี้เราจะมาเปิดการ์ด Love Diary ทั้ง หก กล่องกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้การ์ดอะไรเด็ดๆแรๆจากกล่องนี้กันบ้างหรือเปล่า
悲しみに閉ざされて泣くだけの君じゃない熱い胸きっと未来。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ คลิปนี้เรามาเปิดการ์ดกันอีกแล้วนะฮะ กับกล่อง Love Diary นั่นเองนะ ซึ่งหน้าตากล่องก็ตามที่เห็นเลยนะฮะ วันนี้เราจัดมาทั้งหมด หก กล่องด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวให้ดูกล่องกันใกล้ๆนะฮะ หน้ากล่องก็จะมีตัวละครสองตัวยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ คนซ้ายน่าจะเคอฉิงปะไม่รู้เหมือนกัน คนขวาอาจจะการยูไหม <laughs> นะน่าจะเป็นตัวละครจากเกนชินนะฮะ ซึ่งผมไม่ได้เล่นก็อาจจะพูดผิดพูดถูกหน่อยนะฮะสำหรับชื่อตัวละครนะ หน้ากล่องก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะ มาในโทนสีม่วงนะ รอบๆก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็เป็นโลโก้กล่องของเขาไปนะ นี่ Love Diary นะ ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้นะ รายละเอียดต่างๆนะ ซึ่งกล่องก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะฮะ อารมณ์เหมือนกล่องโทรศัพท์นะฮะ กล่องโทรศัพท์กล่องมือถืออะไรพวกนี้นะฮะ การ์ดก็ไม่ค่อยเยอะ ซองก็ไม่ค่อยเยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเปิดกันคลิปละสองกล่องกันแล้วกันนะฮะ เพื่อความรวดเร็วเนาะ และก็จะได้ไม่ยืดเยื้อจนเกินไปนะฮะ มาสำหรับคลิปนี้เราเริ่มกันเลยกับสองกล่องแรกเราเอากล่องไหนก่อนดี
Okay.
เอาตรงนี้แล้วกันนะ ซ้ายขวานะ ซ้ายขวาสองกล่องนี้นะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเปิดดูกันว่าสองกล่องนี้เนี่ยเราจะได้อะไรดีกันบ้างหรือเปล่านะฮะมาเดี๋ยวเรามากรีดดูข้างในกันนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ปึ๊บ กรีดไปเลยนะฮะ กล่องจะเป็นฝาครอบแบบนี้นะฮะ นี่ แล้วก็เปิดออกมาปึ๊บ อ่า มีลวดลายด้วยนะฮะ นี่ ลวดลายด้านข้างนะ ก็จะเป็นสองตัวละครนี้เลยนะฮะ โอ้ มีสี่ตัวละครนะฮะ สองฝั่งนะฮะ เทออกมาปึ๊บ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ใน อู้ ดูกล่องเล็กๆบางๆ แต่ว่าซองก็เยอะอยู่นะ น่าจะสิบซองป่ะ หนึ่ง สองสี่ หก แปด อ่า สิบซองนะฮะ บวกซอง promo อันนี้คือซอง promo นะฮะ หนึ่งซองก็จะเป็นสิบเอ็ดซองนะฮะ ซองปกติสิบ promo หนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาไล่เปิดกันดีกว่านะฮะ มาเรามาเริ่มที่ซองที่หนึ่งกันเลยนะ ดูจากขนาดซองความหนาอะไรแล้วน่าจะมีสองใบต่อหนึ่งซองนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะ ด้านหน้าการ์ดจะอยู่ฝั่งไหนเอ่ย อ่ะ ชึบ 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 อ่า อันนี้เป็นด้านหลังนะ เอส เอส อาร์ เห็นเลยนะ อุ้ยไม่ใช่สองใบฮะ ทีแรกผมนึกว่าการ์ดมันหนานะฮะ โอ้แต่ว่าการ์ดบางนะก็เลยมีหลายใบนะฮะ ปึ๊บ หยิบออกมาแล้วนะ เปิดมาใบแรกนะฮะ เป็น คิว อาร์ นะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นฮิตหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราแยกไว้ก่อนกันแล้วกัน แต่ คิว อาร์ คิว อาร์ หนานะ น่าจะเป็นฮิตว่ะ คิว อาร์ มันหนากว่าอันเนี้ย อันนี้อะไรวะ เอส เอส อาร์ เนี่ย คิว อาร์ มันหนากว่า เอส เอส อาร์ ประมาณนึงอะ อารมณ์เหมือน เอส เอส อาร์ สองสามใบประกบติดกันนะสำหรับ คิว อาร์ นะ อันนี้หนาอยู่ น่าจะเป็นฮิตมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แยกไปก่อนนะ แยกไปก่อน แล้วก็เป็น เอส เอส อาร์ กี่ใบวะ สามใบนะฮะ ก็ตามนี้เลยนะฮะ มาซองที่สองฮะ เอ้า เป็นใบต่อฮะ อย่าบอกนะว่ากล่องนี้ฮิตมันจะอยู่ด้านหน้าเหรอ ทำไมด้านหน้ามันเจอแต่อะไรวะเนี่ย ด้านเนาะ เนี่ย ด้านหน้ามันมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อันเนี้ย เอส เอส อาร์ ไปอยู่ด้านหลังนะ นี่มี เอส เอส อาร์ ชิโนบุด้วยนะฮะ เนี่ย เอส เอส อาร์ ใบ base ไปอยู่ด้านหลังหมดเลยอ่ะ เออเว้ยเฮ้ยสงสัยฮิตฮิตจะอยู่ด้านหน้านะฮะซองที่สามฮะ เราดูด้านหลังก่อนเลยนะ เอส เอส อาร์ นะฮะพลิกมาด้านหน้าเป็นใบต่อนะฮะ อีกหนึ่งใบด้วยกัน แล้วก็เป็น เอส เอส อาร์ อู้ยามิฮะ จาก To Love Ru นะฮะ แล้วก็ใบนี้เลยนะฮะสามใบ base ซองนี้เปิดมาที่ ซี พี ฮะ น่าจะเป็นฮิตอีกหนึ่งใบนะฮะ นี่เป็น ซี พี ของสองคนนี้เลยนะฮะ มาหัวชมพูคู่เลยนะฮะ มีความหนาเหมือนกับ คิว อาร์ นะ แล้วก็ใบ base สามใบ นี่ตามนี้เลยนะฮะ ซองต่อมาฮะ เป็น ยู อาร์ ฮิตอีกหรือเปล่าเนี่ย เป็น rare ยู อาร์ นะฮะ นี่แล้วก็มีความหนาเหมือนกันนะฮะ ตัวใบ ยู อาร์ ก็จะมีรูปตรงนี้ด้วยนะเล็กๆเนี่ย เป็นเหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนฟิล์ม <laughs> ฟิล์มหนังในพวกนี้นะ แปะอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่มันไม่ได้เป็นนูนออกมาหรือว่าเป็นชิ้นส่วนคนละชิ้นกันนะ มันเหมือนแบบพิมพ์ทับไปอะนะฮะ นี่ก็สวยงามไปนะ ยู อาร์ นี่จะว่าไปกล่องนี้มันมีมีใบลงใบรันอะไรกับเขาไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่แล้วก็ใบ base ตามนี้เลยนะ เห็นการ์ดมันสวยดีนะ ก็เลยลองหยิบหยิบมาเล่นนะ เออหยิบมาทีรอดสักหกกล่องเลย <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก คือเห็นกล่องนี้มันมีตัวละครแบบจาก To Love Ru เยอะไง เออก็เลยลองหยิบหยิบมานะฮะ โอ้ดูจากทรงน่าจะเป็นใบต่อนะฮะ โอ้โห ส่วนไหนวะเนี่ย <laughs> ท้องฟ้าวะเนี่ย ดำครึ้มมาเชียร์นะฮะ จะเป็นใบต่อสักส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ใบ base ฮะสามใบตามนี้เลยนะ นี่ซองนี้เปิดมาที่โอ้ใบต่ออีกแล้วใบต่อเยอะแฮะ อันนี้ใบที่สี่แล้วนะเนี่ยใบต่อเนี่ย rate ใบต่อเยอะแฮะ แปลว่าใบต่อไม่น่าใช่ไม่น่านับเป็นฮิตแล้วหรอมั้งนะ ถ้าจะเยอะขนาดนี้ น้องยูกินะจาก SAO นะใบต่อมาอีกแล้วนะฮะ ใบที่ห้าเข้าไปแล้วนะ แล้วก็ใบ base นะฮะ ก็เป็นห้าตัวละครนี้ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> สามตัวละครนี้ห้ามาจากไหนวะ เออนะเป็นสามตัวละครนี้เลยนะซองที่เก้านะฮะสำหรับซองปกตินะ เดี๋ยวไปลุ้น promo กันทีหลังเนาะ อันนี้เปิดมาที่ใบต่ออีกแล้วนะฮะ ใบต่อทุกซองเลยปะเนี่ย ถ้าเกิดว่าตัดซองที่มีฮิตออกไปน่าจะมีใบต่อให้ทุกซองนะฮะ อ่า เอ้าคุโรสกิมิอารูปรูนะฮะ ก็คนนี้เลยนะ ถ้าตัดซองที่มีฮิตออกไปใบต่อน่าจะออกทุกซองนะ ใช่ไหมอ่า ใช่ด้วย อันนี้ก็ใบต่อนะฮะ ใบต่อมาทุกซองนะ ถ้าเกิดว่าไม่นับซองที่มีฮิตนะฮะ แล้วก็ใบ base อ่าอาซึนะ อู้แม่โยนะ นี่ มาแล้วก็ซอง promo ฮะ หนาๆอยู่นะ มีจะมีหลายใบเหมือนซองปกติไหมเนี่ยทำไมมันหนาจังวะ สองโอ้มีสองใบแฮะ promo มีสองใบเอ้ยแปลกเว้ย ปกติกล่องทั่วๆไป promo เขาจะมีแค่ใบเดียวใช่ไหม อันนี้ promo มาสองใบ เออ ถือว่าแปลกดีอ่าดูอันนี้ด้านหลังนะฮะ ด้านอุ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันมันมันแหว่งเว้าเข้าไปอ่ะ นี่เนี่ยดูจากมุมนี้น่าจะเห็นมั้ง นี่นี่เห็นไหม มันบุ๋มเข้าไปอ่ะเหมือนเป็นเหมือนเป็นฟิล์มอยู่ข้างในอีกทีอ่ะมันมันมีกี่ใบวะใบเดียวหรือสองใบเดียวนะเห็นเห็นร่องตรงนี้นึกว่าสองใบนะเห็นไหมดูอย่างนี้เหมือนเหมือนสองใบนะแต่ว่าจริงๆมันก็สองใบแหละแต่มันเป็นสองใบที่ประกบติดกันนะฮะจะแยกจากกันไม่ได้นะมันมันแยกไม่ได้นะเพราะว่าเหมือนไอ้สองใบเนี้ยมันหนีบไอ้ตัวฟิล์มนี้ไว้อยู่อ่ะไอ้ตัวฟิล์มนี้จะอยู่ตรงกลางนะฮะเหมือนมันหนีบไปอยู่แล้วก็ทะลุด้วยนะเนี่ยเห็นไหม นี่ทะลุด้วยนะฮะโอ้เป็นใบฟิล์มไปนะสำหรับซอง promo นะฮะทีแรกนึกว่ามีสองใบปะโถ นะเป็นใบเดียวที่หนีบเข้าหากันนั้นหนีบฟิล์มเอาไว้นะฮะโอเคสำหรับกล่องนี้ก็มีฮิตตามนี้เลยนะฮะซอง promo ก็เป็นใบฟิล์มอันนี้ไปนะฮะแล้วก็นี่ ยู อาร์ แล้วก็ คิว อาร์ แล้วก็ ซี พี นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกล่องที่สองกันต่อว่าจะได้อะไรกันบ้างนะฮะมาฮะกล่องที่สองก็คือกล่องนี้เลยนะฮะมาดูกันว่าจะได้การ์ดอะไรดีๆเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะฮะมาเดี๋ยวเราไปดูตอนเปิดกันเลยดีกว่านะมาเริ่มกันที่ซองที่หนึ่งนะฮะโอ้โหเปิดมาใบแรกไปต่อเลยนะฮะใบต่อเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไว้เราเปิดครบหกกล่องแล้วเดี๋ยวเรามาลองต่อต่อเรียงๆดูนะฮะว่าจะได้ครบทั้งภาพบ้างหรือเปล่านะฮะสำหรับใบต่อนะใบต่ออีกหนึ่งใบนะฮะฮิตมาช้านะฮะไม่เหมือนกล่องก่อนเอ้าอันนี้ไอใช่ไหมจากไอเกิดใหม่ไม่รู้โอเชียนะฮะแล้วก็นี่แล้วก็นี่ใครก็ไม่รู้นะ <laughs> เจอตัวอะไรแปลกๆตีว่าเกนชินไว้ก่อนนะเพราะว่าตัวละครเกนชินเนี่ยมีทุกกล่องฮะไม่ว่าจะกล่องค่ายไหนกล่องอะไรเกนชินไปทุกกล่องนะฮะแล้วก็ฮิตใบแรกนะฮะ ยู อาร์ แค่ไม่ซ้ำเราก็ชื่นใจนะฮะแล้วก็ใบเบสนะฮะสามใบด้วยกันนะอู้ใบต่ออย่างต่อเนื่องนะฮะโอ้โหใบต่อมาอย่างต่อเนื่องสามใบสามซองไปแล้วโคโทรินะฮะจากอะไรวะ Date a Live ไหมจำโอ้น้อง Rem แล้วก็โอ้ใบต่ออีกแล้วนะฮะมันต้องได้ครบสักภาพแล้ววะ นะออกขนาดนี้นะแล้วก็อันนี้ยามาโตะนะฮะก็โอ้คนนี้น้องน้องคิริโตะใช่ไหมจาก Sword Art นะฮะซองนี้เปิดมาที่ คิว อาร์ นะฮะโอ้โหฮิตอีกหนึ่งใบทำกับข้าวมาเหรอหนูนะถือกับข้าวมาสองจานด้วยกันนะฮะเป็น คิว อาร์ ไปแล้วก็น้องไอใบนะนี่เป็นใบต่อไปนะฮะเป็นส่วนขานั่นเองนะฮะแล้วก็อ้าวโคเทคาวะยุยจากรูปรูนะฮะแล้วก็น้องคนนี้นะแล้วก็น้องคนนี้นะใบต่อนะฮะใบต่อมันมีกี่เซตวะมันมันมีมากกว่าหนึ่งเซตแน่เพราะว่าบางใบก็ดูเหมือนไม่น่าเข้ากันได้มันมีมากกว่าหนึ่งเซตแน่นะฮะโอ้โหยังเป็นใบต่ออยู่นะฮะฮิตใบสุดท้ายไปอยู่ซองสุดท้ายเลยว่ะฮิตใบสุดท้ายไปอยู่ซองสุดท้ายโอ้อันนี้มิคาสะมิโคโตะฮะจากเวลกันนะเวลกันอินเด็กนะฮะแล้วก็สองคนนี้เลยนะฮะมาซองสุดท้ายกับฮิตใบสุดท้ายฮะมันเหลืออะไรวะ ซี พี ใช่ไหมอ่านี่ไง ซี พี โอ้ ซี พี จะเป็นตัวละครคู่นะฮะ จะมาในธีมยูริเป็น สอง ตัวละครคู่กันเลยนะฮะ เป็นตัวละครหญิง สอง ตัวนั่นเอง แล้วก็ใบ base เอส อาร์ นะฮะ ก็ สาม คนนี้เลยนะ มาซอง promo ฮะ ซองนี้หนาอีกไหมเฮ้ย เดี๋ยวนะ มันแพ็คคู่อีกแล้วว่ะ หรือว่าไอ ไอใบฟรีมันเป็นใบแบบเขาเรียกอะไร เป็นแบบเป็น rare ตั้งต้นของซอง promo ไหมทำไมมันออกสองกล่องติดเลยวะ โอเคสำหรับกล่องนี้นะฮะ ก็ได้ฮิตมาตามนี้เลยนะฮะ มีใบฟิล์มหนึ่งใบจากซอง promo นะฮะ แล้วก็สามใบนี้นะ คิว อาร์ ยู อาร์ แล้วก็ ซี พี นะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่ออีก สี่ กล่องในคลิปต่อไปแล้วกันนะ ว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ